สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีหัวข้อเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆในการที่มีสามีฝรั่ง หรือสามีชาวต่างชาตินั่นเองนะ มาดูว่าสามข้อนี้มีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะมาแชร์แบ่งปันตรงนั้นนะ เราก็จะพามาดู เรียกว่าบรรยากาศล่าสุดในช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีในประเทศเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นี่ก็คือสถานที่ที่เราจะขับรถไปซื้อของแล้วเราก็เห็นว่าข้างทางมันจะมีบรรยากาศที่สวยมากๆเลย อันนี้อย่างที่บอกนะ ใครที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะ สภาพแวดล้อมสำคัญที่สุด ถ้าเรายังไม่ชินกับอากาศนี่เราก็อาจจะไม่สบายได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมแล้วก็การเจ็บป่วยหรือยาที่เราจะต้องนำติดตัวมาด้วย อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะอย่างที่บอกไว้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะได้แต่งงานหรือตกลงอะไรกันเนี่ย มันจะมีบททดสอบเราหลายอย่าง ซึ่งสภาพอากาศนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลย กับการที่เราจะต้องดูว่าเขาอยู่ที่ไหนบ้าง วันนี้มัน <laughs> บรรยากาศสวยๆ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้เป็นสีๆของช่วงหน้าแฮปในประเทศเยอรมันอย่างที่บอกนะ อันนี้คือความสวยงามของคนที่อาจจะเหมือนเรานะ มีภาพตอนสมัยเด็กๆ ที่เราเคยฝันไว้และเห็นภาพวิวสวยๆต่างประเทศเราก็ชอบมากเนาะ บรรยากาศเป็นใบไม้สวยๆ ใบไม้เปลี่ยนสี อันนี้คือความสุขของเราเนาะที่เราตั้งใจมาแล้วเราก็จะไม่กลับอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ในเมื่อเราได้อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตมาก็เกือบสิบกว่าปีเนาะ เราก็เลยมีความเชื่อที่เคยที่เคยมีความเชื่อผิดๆเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ สำหรับสามข้อนะ เราก็เริ่มเลยหนึ่ง มีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้แต่งงานเหมือนเมืองไทยเราเนี่ย เราจะได้ถือเงิน แต่ว่าเมื่อเรามาใช้ชีวิตที่นี่จริงๆเนี่ย พอแต่งงานปุ๊บ เราจะไม่มีโอกาสได้ถือบัตร เอ ที เอ็ม หรือถือ หรือได้เงินเดือนของสามีทั้งหมดมาครอบครองแล้วเราก็ค่อยให้เงินแล้วก็ค่อยใช้จ่ายในต่างแดน อันนี้ไม่ได้ไม่มีนะ แต่สำหรับบางคนก็ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่ให้เราถือเงินของเขา เขาจะให้เราต่างหาก เราก็จะเปิดบัญชีเองต่างหากเลยนะคะ สำหรับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือ เอ่อเรื่อง การความเจ้าชู้ใครที่บอกว่า สามีชาวต่างชาติไม่เจ้าชู้อันนั้นก็เป็นบางคน แต่บางครั้งก็โคตรเจ้าชู้แล้วก็ เล่ห์เหลี่ยม เจ้าเล่ห์มากมากมายเนาะกับการที่เรามาใช้ชีวิตจริงที่นี่ก็มี บางคนก็มาแบบถูกหลอกมา หลอกมาแต่งงานแล้วก็ให้ช่วยใช้หนี้ใช้สินให้ช่วยทำงาน แล้วก็ ดูแลทุกอย่างไม่ให้ไปเรียนก็มีนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เขาฉลาดแล้วก็ ตัวเองให้เมียทำงานอยู่ที่บ้านนู่นนี่นั่นแล้วตัวเองก็ไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นอันนี้ก็มีด้วยนะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่เจ้าชู้อันนี้ก็ไม่จริงนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายข้อที่สามก็คือ เราคิดว่าเราทุกคนจะต้องได้เงินเกษียณ ของสามีนะอันนี้บอกไว้เลยนะว่า มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่อย่างแน่นอนและ ประเทศบางประเทศนี่ก็ไม่มีเงินเกษียณของสามีเรานะ หรือบางประเทศ ก็ไม่มีเงินแม่ม่ายนะซึ่งเราต้องศึกษาให้ดีๆก่อนที่จะมาใช้ชีวิตอันนี้คือสำคัญมากๆเลยเพราะเราคิดว่าเออเราก็จะต้องได้เงิน เอ่อเงินแม่ม่ายเงินเกษียณของสามีด้วยนะบางประเทศไม่มีนะแล้วก็ เอ่อเงินเกษียณอย่างที่บอกเนาะไม่ใช่ว่าเราแต่ง สองสาม เดือนปุ๊บเราจะได้เลยเราต้องดูกฎเกณฑ์อย่างที่เคยแชร์ไปแล้วเนาะ อย่างประเทศเยอรมัน ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะต้องมีเอ่ออยู่ด้วยกันครบห้าปีแล้วก็เราต้องมีอายุ สี่สิบห้าหรือสี่สิบหกเนี่ยไม่แน่ใจเนาะต้องไปดูเอกสารดูกฎระเบียบล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่มีลูกอันนี้ก็คือได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสามข้อที่เราบอกว่าเป็นความเชื่อผิดๆที่เราจะต้องเรียกว่ามาใช้ชีวิตจริงแล้วถึงจะรู้แจ้ง เห็นจริงนะคะ หนึ่งก็คือเอ่อ เราจะไม่ได้ถือเงินของเขาทั้งหมด ในฐานะที่เราเป็นเมียสอง ชาวต่างชาติทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่เจ้าชู้นะ เจ้าชู้ ในบางคนต้องดูดีๆสาม เงินเกษียณของสามีเราบางคนก็ไม่ได้ บางคนก็ได้นอกได้น้อยได้มากก็แล้วแต่ว่าเขาทำงานเริ่มทำงานเร็วหรือเริ่มทำงานช้าหรือเขาส่งน้อยเขาก็จะได้น้อยเพราะฉะนั้นสามสิ่งเนี้ย เราต้อง เอ่อเรียกว่าต้องดูข้อมูลดีๆเนาะบางครั้งเราก็จะไม่ได้อะไรเลย นะคะก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็พาชมบรรยากาศล่าสุด ใน รัฐบาเดนเวอร์เทนเบิร์กอันนี้นี่เป็นสถานที่จากที่บ้านจะไปซื้อของที่ อะไรนะที่โกลบุสนะคะ ก็เห็นบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทในเมืองของเราที่ สามารถ ปั่นจักรยานมา สิบห้า นาทีก็ถึงนะ เป็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครได้ดินดีคุณก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น คุณก็จะหางานง่าย ถ้าใครอยู่ชนบท มากๆเลยมันก็จะเรียกว่าหางานยาก ถ้าใครมีโอกาสเลือกจงเลือก อย่าให้เขามาเอาเปรียบเรา อย่าให้เขามา เรียกว่ากินแรงเรา นะคะ บางคนให้เราทำงานนู่นนี่นั่นแล้วก็อย่างที่บอกก็ไปคุยกับ คนอื่นอะไรอย่างนี้มันก็ไม่โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย